โรงเรียนแม่ลาววิทยาคม เป็นหนึ่งในโรงเรียน 46 แห่งที่เสียหายจากเหตุแผ่นดินไหว เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้อาคารเรียน 3 หลังพังเสียหาย มีรอยแตกร้าว และขยายวงกว้างมากขึ้น หลังเกิด After Shock ต่อเนื่อง ทหารจากมณฑลทหารบกเชียงราย จึงช่วยกันเคลื่อนย้ายสิ่งของอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางความเสี่ยงที่เป็นห่วงว่าอาคารจะถล่ม เนื่องจากวิศวกรจากสพท.มาตรวจสอบพบว่าโครงสร้างอาคารเสียหาย ต้องทุบอาคารทั้ง 3 หลังทิ้ง ทำให้นักเรียนชั้นม.1 ถึงม.6 จำนวน 672 คนไม่มีห้องเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่ลาววิทยาคมจึงเลื่อนการเปิดเทอมจากวันจันทร์นี้ไปเป็นวันที่ 19 พฤษภาคม และต้องเร่งสร้างอาคารเรียนชั่วคราวให้กับนักเรียนใหม่ 22 ห้องเรียน
คือในเบื้องต้นทางวิศวกรจากสพท.นะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าน่าจะงดใช้แล้วก็คงจะต้องทุบเพื่อสร้างใหม่ครับ